สวัสดีครับ ตัวนี้ครับเป็นรถตัดหญ้า ซาโตะเก่าญี่ปุ่นครับเดิมๆนะสีเดิมทั้งคันนะครับสวยมากเลยแดงสดแป๊ดเลยครับ สีเดิมทั้งคันครับขาตัดสวยไม่มีผุ นะครับยกสูงต่ำได้ สี่ระดับนะครับเครื่องยนต์เป็นคาวาซากินะครับคาวาซากิสิบสี่แรงนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์เป็นคาวาซากิสวยครับนี่คันนี้สวยทั้งคันเลยอ้าว ลองเลยดีกว่าเกียร์น้ำมันนะครับบอกก่อนนะครับคันนี้เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับเกียร์น้ำมันด้วย ครับเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับเกียร์น้ำมันอ้าวเดี๋ยวลุยกันเลยนี่ครับเดี๋ยวดูนะครับหญ้าแถวนี้ครับ มันอาจจะมีก้อนหินมั่งนะครับก็เดี๋ยวลองลุยกันดูก้อนหินก้อนใหญ่